ประวัติ ปลาวาฬ วรสิทธิ์ อิสระ ไฮโซหมื่นล้าน ทายาทคนโตสงกรานต์ ศรีวรา อิสระ เจ้าของอาณาจักรศรีพันวา โรงแรมสุดหรูพูลวิลล่าระดับโลก จากกรณีที่เจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.วิชิตจังหวัดภูเก็ต รับแจ้งอุบัติเหตุรถเสียหลักชนอัดกับเสาไฟฟ้าส่องสว่างริมถนน หน้าโรงเรียนบ้านอ่าวน้ำบ่อ อำเภอเมืองจังหวัดภูเก็ต ซึ่งผู้ได้รับบาดเจ็บก็คือนายวรสิทธิ์ อิสระ กรรมการผู้จัดการโรงแรมศรีพันวาภูเก็ต หรือปลาวาฬ เจ้าของโรงแรมชื่อดังศรีพันวา เบื้องต้นอาการบาดเจ็บสาหัส เจ้าหน้าที่เร่งนำตัวส่งโรงพยาบาลโดยด่วน ทำให้ชื่อของปลาวาฬ อิสระกลับมาอยู่ในความสนใจอีกครั้ง ไฮโซปลาวาฬ หรือปลาวาฬ วรสิทธิ์ อิสระ เป็นทายาทคนโตของสงกรานต์ ศรีวรา อิสระ เจ้าของธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ชื่อดัง เจ้าของบริษัทบมจ.ชาญอิสระ ดีเวล็อปเมนต์ ซึ่งสืบทอดธุรกิจอสังหาริมทรัพย์มาตั้งแต่รุ่นปู่ นั่นก็คือชาญอิสระ ที่มีทั้งตึกชาญอิสระ 1 และ 2 บ้านอิสระพระราม 9 คอนโดมิเนียมหรู เดอะอิสระลาดพร้าว เดอะอิสระแอท 42 รวมไปถึงคอนโดมิเนียมตากอากาศบ้านชานทะเลที่ชะอำ จวบจนมาถึงรุ่นหลานอย่างปลาวาฬก็เป็นเจเนอเรชั่นที่ 3 ที่เข้ามาดูแลโรงแรมและบ้านพักตากอากาศมูลค่า 6,000 ล้านบาทอย่างศรีพันวา ซึ่งมีน้องสองคนคือปลาทูวรดิตที่ดูแลอสังหาริมทรัพย์ของครอบครัว และปลาเข็มกลัดเพชรเจ้าของแบรนด์เสื้อผ้าเข็มอิสระ ปลาวาฬเริ่มบุกเบิกศรีพันวาตั้งแต่อายุ 23 ปี โดยนำทัพเองทั้งเรื่องฝ่ายขาย ต้อนรับลูกค้า การบริการต่างๆ โดยมองว่าโรงแรมไทยไม่ได้เป็นสาขาของโรงแรมดังๆ สามารถทำได้ง่ายขึ้น เพราะปัจจุบันมีโซเชียลมีเดีย มี booking ออนไลน์ ระบบการจองดีขึ้น ทำให้แบรนด์ไทยบริหารดีๆ สามารถสู้กับแบรนด์นอกได้ โดยโรงแรมศรีพันวาภูเก็ต เปิดเฟสแรก 11 หลัง ในเดือนพฤศจิกายน พ.ศ. 2551 แล้วมาสร้างเสร็จเต็มรูปแบบในปี 2553 โดยครั้งแรกที่มาสร้างเจ้าของโครงการอย่างสงกรานต์อิสระต้องการสร้างบ้านขาย เนื่องจากครอบครัวถนัดธุรกิจด้านอสังหาริมทรัพย์อยู่แล้ว และยังไม่มีประสบการณ์ด้านโรงแรม แต่ทว่าปลาวาฬที่เดินทางไปศึกษาต่อในโรงเรียนประจำที่ประเทศอังกฤษมาตั้งแต่ 10 ขวบ และไปเรียนต่อที่สหรัฐอเมริกา โดยเลือกเรียนด้านการโรงแรมในสวิตเซอร์แลนด์ เนื่องจากความชอบในวัยเด็กที่ได้รับการบ่มเพาะจากการเดินทางท่องเที่ยว และความชอบส่วนตัวเรื่องการตกแต่งออกแบบ ทำให้เรียนจบทางด้านการโรงแรมและกลับมาที่ไทยพอดี จึงขอแบ่งพื้นที่ 80 ไร่ภายในโครงการ มาสร้างห้องพักแบบพูลวิลล่า จนกลายเป็นโรงแรมที่มีสไตล์จุดเด่นของแหลมพันวา สำหรับศรีพันวาภูเก็ตเป็นโครงการบ้านพักตากอากาศและโรงแรมหรูแบบพูลวิลล่า ตั้งอยู่บนหาดส่วนตัวปลายสุดของแหลมพันวาทางทิศตะวันออกเฉียงใต้ของเกาะภูเก็ตบนพื้นที่กว่า 80 ไร่ 52 ยูนิต วิลล่าออกแบบในสไตล์ tropical ร่วมสมัย ตั้งอยู่เหนือระดับน้ำทะเลสูงประมาณ 40-60 เมตร บนปลายสุดของแหลมพันวา โอบล้อมด้วยวิวฝั่งทะเลสีครามของทะเลอันดามันแบบ 360 องศา นอกจากนี้ยังได้รับการคัดเลือกให้เป็นหนึ่งใน 5 รีสอร์ทชั้นนำของประเทศไทย ได้รับการโหวตมากที่สุดจากเว็บไซต์ชั้นนำของโลกอย่าง Beach Tomato UK ให้เป็นโรงแรมที่มีวิวสวยที่สุดของโลก และได้รับการยอมรับอย่างกว้างขวาง ได้รับรางวัลมากมาย หนึ่งในนั้นก็คือการได้รับเลือกให้เป็นหนึ่งในโรงแรมที่มีเสน่ห์ที่สุดของโลกจากนิตยสาร Anywhere